เหตุผลที่คนนั้นซื้อประกันชีวิตก็เพราะว่า ตัวเขาเองเป็นผู้หารายได้หลัก ให้กับครอบครัว รายได้ส่วนใหญ่มาจากเขา หากเขาหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ว่า ทำไม คนถึงทำประกันชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะน้องๆที่เพิ่งเข้ามาสู่อาชีพนี้นะครับ นะเราจะได้รู้ว่าเหตุที่คนทำประกันชีวิตนั้นเพราะอะไรนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูนะครับนี่คือรายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รายได้การที่จะมีรายได้นั้นแสดงว่า จะต้องมีความสามารถ เพราะมีความสามารถ ในการที่จะไปทำงานเขาจ้างให้เราทำงานเพราะเรามีความสามารถ นะ เราทำงานทุกวันทุกวันนะครับเราได้เงินเพราะความสามารถของเรานะ ก็คือด้วยความสามารถของเรานะด้วยสุขภาพที่ดีของเราและเวลาที่เราทุ่มเทลงไปนะไปทำงานก็ก่อให้เกิดรายได้ เงินเดือนหรือว่ารายได้นะ ได้มาเท่าไหร่นั้นคือเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะนี่คือที่มาของรายได้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามีรายได้ นะแสดงว่าพอมีรายได้ปั๊บเนี่ยก็ต้องมีอะไรครับรายจ่ายนะครับ ก็ต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นทันที เขาบอก เจ็ดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับที่เราต้องจ่าย เราจ่ายไปกับเรื่องอะไรบ้างครับเรามาดูครับนะรายจ่ายเช่นค่าอาหาร นะก็ถือเป็นปัจจัยสี่ที่เราต้องกินต้องใช้นะครับค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัย นะบางคนเช่าบ้านหรือผ่อนบ้าน ค่าเครื่องนุ่งห่มนะ ค่ายารักษาโรค ค่าเล่าเรียนลูก และค่าภาษีสังคมครับ งานแต่งงานงานศพต่างๆงานทุกงานของเพื่อนของญาติ ทุกอย่างและอันอื่นอีกมากมายเลยทีเดียวล่ะครับ นะ ก็คือ ได้เงินมารายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นำมาจ่ายก่อน นะครับ นำมาจ่าย นะ เหลือ ถึงค่อยเก็บ นะเหลือแล้วค่อยเก็บ นะ ทีนี้ นะ พอจ่ายหมดเหลือเอาไปทำอะไรบ้างเช่นฝากธนาคาร นะซื้อทอง ซื้อหุ้น ซื้อที่ดิน เล่นแชร์ หรือการลงทุนอื่นๆนะครับ นี่คือโดยปกติเลยนะครับ คนหารายได้ได้ นะ ก็เอาไปจ่ายกับสิ่งเหล่านี้ นะครับ นะ ทีนี้โอเค ถ้าอยู่อย่างนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ก็คือหามาจ่ายไปนะ หาได้ก็เอาไปจ่าย แต่ถ้ามันเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นล่ะครับ นะ สิ่งที่ไม่แน่นอนอย่างที่ว่านี่ก็คือสิ่งนี้ครับ ก็คือเหตุที่ทำให้รายได้เนี่ย หยุดชะงักลง นะ ชั่วคราวหรือถาวร อันเนื่องมาจากอะไรครับ การเจ็บป่วยครับ นะ เจ็บป่วยก็เป็น รายได้หยุดไปชั่วคราว หรือการเกิดอุบัติเหตุ หรือการ ทุพพลภาพ หรือแม้การจากไปก่อนวัยอันสมควรครับ นี่คือ สาเหตุ ที่ทำให้รายได้สะดุดหยุดลง ก็ด้วยสิ่งเหล่านี้ เมื่อรายได้หยุดลง รายจ่ายหยุดไหมครับ รายจ่ายหยุดไหมฮะ รายจ่ายก็ไม่หยุดนะครับ รายจ่ายค่าอาหารค่าที่อยู่อาศัยค่าเสื้อผ้ายังต้องเดินต่อไปครับ นะ รายจ่ายไม่หยุดแต่รายได้หยุดลง เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เลยอยากจะแนะนำนะครับนะว่าเรา การเงินสำรอง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะร้อยหนึ่งเอามาเก็บ สิบ หรือ สิบห้า บาท เอามาเก็บในกรมธรรม์ประกันชีวิตครับ เอามาเก็บในกรมธรรม์ประกันชีวิต เมื่อเก็บ เจียดรายได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เอามาฝากไว้แล้วเนี่ยครับกับกรมธรรม์ประกันชีวิตนั้นเนี่ยเวลาเจ็บบริษัทประกันเขาก็ช่วยครับ เวลาป่วย เขาก็เคลมให้จ่ายค่ารักษาให้ เวลาตายเขาก็จ่ายเป็นเงินก้อนใหญ่ตามทุนประกัน เวลาสบาย ไม่เป็นอะไรครบสัญญาเขาก็จ่ายคืนครับ นี่คือ กรมธรรม์ประกันชีวิต เพราะฉะนั้นการประกันชีวิตก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนเราแก้ปัญหาด้านการเงินอย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวล่ะครับ นะ ให้เราแก้ปัญหาด้านการเงินอย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการประกันชีวิตนะครับ เพราะนั้นจึงเห็นได้ว่านะ ถ้า เราทำงานได้ตลอดไปก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราสามารถ ที่จะเอารายได้มาใช้จ่ายในปัจจัยสี่แต่ถ้ามันเกิดสิ่งที่ไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะนั่นก็คือนะ ทุกอย่างมีผลกระทบไปหมดเลย นี่คือเหตุที่คนส่วนใหญ่ ต้องทำประกันชีวิตเพราะฉะนั้นแบบประกันที่รองรับและเป็นแบบที่ดีมากนะครับขายกัน ทุกบริษัทขายแบบนี้ดีหมดเลยนะครับก็คือแบบประกันตลอดชีพ แบบประกันตลอดชีพเนี่ยนะครับก็ถ้าบอกเลยมันก็คือเหมือนกับประกันสามัญประจำบ้านเลย ที่ทุกบ้านต้องมีนะครับ คือทุกบ้านต้องมีประกันแบบนี้ไว้นะครับตัวตลอดชีพนะทำไมถึงต้องมีประกันตลอดชีพล่ะครับก็เพราะว่าเบี้ยประกันถูกนะครับข้อที่หนึ่งเบี้ยถูก ถูกมากๆนะครับนะ แสนหนึ่งไม่กี่ตังค์เองนะครับนะนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขนะครับเบี้ยถูกนะความคุ้มครองสูงและยาวนานครับ คุ้มครองสูงและยาวนานระยะเวลาชำระเบี้ยหลากหลายนะครับเราสามารถเลือกเลือกชำระเบี้ยได้ว่าเราจะชำระกี่ปีนะครับ ที่สำคัญเป็นแหล่งเงินกู้ยามฉุกเฉินดอกเบี้ยต่ำเวลาเราจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เราไปขอกู้ธนาคารเนี่ยไม่ง่ายนะครับต้องมีหลักทรัพย์ไปวางนะต้องพิจารณากันหลายขั้นตอนเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเราเอากรมธรรม์ไปวางเราก็สามารถกู้ได้ทันทีนะครับและก็แปลงเป็นเงินก้อนได้อย่างคุ้มค่า มากๆเลยทีเดียวล่ะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดคือ หนึ่งแสน บาทนะครับนี่คือตัวประกันตลอดชีพเรามาดูเบี้ยกันนะครับนะเบี้ยประกันนะครับคนอายุสามสิบปีนะผมยกตัวอย่างคนอายุสามสิบปีด้วยทุนประกันหนึ่งล้านบาทนะครับ นั่นหมายความว่าหากเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับกับหัวหน้าครอบครัวหรือคนที่หารายได้หลักก็เท่ากับมีหนึ่งล้านไว้ให้กับคนข้างหลัง ไว้ลูกไว้ให้ภรรยานะครับหนึ่งจำนวนหนึ่งล้านบาทเบี้ยประกันล่ะครับนะเอาชำระยาวสุดและกรรมชำระถึงเก้าสิบปีนะครับหนึ่งล้านบาท ทุนหนึ่งล้านบาทเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับเบี้ยต่อหนึ่งล้านบาทเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทันทีที่บริษัทรับเริ่มต้นวันแรกเลยนะครับคุ้มครองหนึ่งล้านบาท เบี้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับนะตัวที่สองนะครับชำระเบี้ยยี่สิบปีนะ ชำระเบี้ยยี่สิบปีเบี้ยประกันอยู่ที่ สองหมื่น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับ นั่นหมายความว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะก็คือนะ จ่ายเลยหนึ่งล้านบาทนะครับนะ ชำระ สิบห้า ปีเบี้ย สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ชำระ สิบ ปีเบี้ยอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาท ชำระ ห้า ปีเบี้ยประกันอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะครับ นั่นหมายความว่าคุ้มครองทันทีเลย นั้นก็เราสามารถที่จะเลือกชำระได้ว่าเราจะเลือกชำระกี่ปีนะนะก็สามารถทำได้ทันทีเลยนะครับ นี่นะคือแบบประกันที่ต้องมีประจำบ้านไว้เลยนะครับ เพราะว่า